พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวเลขที่206หมู่1ตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง ความสมบูรณ์แบบในทางปฏิบัติ สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรม พระคำนำชีวิต ได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยครับ คุณผู้ฟังครับในช่วงนี้ที่เราอ่านพระวจนะธรรมของพระเจ้า ในพระธรรมอพยพด้วยกัน เป็นช่วงเวลาที่พระเจ้ากำชับให้คนอิสราเอลโดยการนำของโมเสส ร่วมกัน ก่อสร้างพลับพลา ก่อสร้างหีบแห่งพระสัญญาและสร้างสิ่งที่อยู่ภายในพลับพลาองค์ประกอบต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เรื่องของโต๊ะ ขนมปังที่อยู่หน้าพระพักตร์พระเจ้า พระที่นั่งกรุณา คันประทีปทองคำ สิ่งที่น่าสนใจที่เราได้ ศึกษาร่วมกันในตอนก่อนหน้านี้นะครับ เราเห็นว่าพระเจ้าใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆทั้งหมด พระเจ้าเป็นผู้ที่วางแผนวางออกแบบ สิ่งที่จะให้ประชาชนสร้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใหญ่ๆโครงสร้างใหญ่ แล้วย่อลงมาเล็กลงมาก็จะเป็นเรื่องอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือเครื่องใช้ที่อยู่ในพระพลาที่เกี่ยวข้องกับการนมัสการพระเจ้านั้น พระเจ้าให้ความสำคัญกำชับชี้แนะและบอกให้ใช้ให้เลือกวัสดุ พระเจ้ากำหนดเอาไว้ทั้งหมด ว่าจะใช้วัสดุไหนตรงไหนและขนาดของวัสดุ และวิธีการทำ บางที่ก็ให้ใช้งานฝีมือใช้ค้อนในการตีในการขึ้นรูปบางที่ก็ให้มีการเย็บในการปักในการถัก และทุกส่วนนั้นจะอยู่ในการควบคุมดูแลอย่างละเอียดครบถ้วนเลยนะครับอย่างคานหามที่เป็นไม้กระถินเทศก็ต้องหุ้มด้วยทองคำและคานหามก็จะต้องสอดคาไว้กับห่วงที่เป็นใช้ในการหามในการยกหีบและในการยกโต๊ะขนมปังหน้าพระพักตร์นั้น เหมือนพระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมทุกอย่างไว้เรียบร้อยลงตัวเพียงแค่ใช้มือของมนุษย์เป็นผู้ที่ลงมือกระทำแทนพระเจ้าเท่านั้นเองนะครับ สิ่งนี้ทำให้ผมคิดถึงภาพของสถาปนิกที่ออกแบบที่เขียนแบบโครงสร้างของอาคารต่างๆที่เราจะทำ ทั้งนี้ก่อนที่จะลงมือกระทำอะไรได้ก็จะต้องเขียนแบบในรายละเอียดเพื่อรู้งบประมาณแล้วก็นำไปขออนุญาตการก่อสร้าง ดังนั้นรายละเอียดเหล่านี้อยู่ในที่นั่นทั้งหมดถ้าเราอ่านดูดีๆกว้างยาวเท่าไหร่หนาเท่าไหร่ใช้เหล็กขนาดไหน ใช้วัสดุแบบไหนทั้งหมดจะประเมินราคาเท่าไหร่ประตูจะเปิดไปทางซ้ายทางขวาหรือจะเปิดออกข้างนอกหรือจากข้างนอกมาข้างในหน้าต่างจะเป็นแบบยกขึ้นมากี่องศาถ้าเราไปนั่งดูดีๆละเอียดมาก และเมื่อได้อ่านพระคำของพระเจ้าในตอนนี้ที่พระเจ้าให้คนของพระเจ้าสร้างพระพลาให้กับการนมัสการพระเจ้าให้เป็นที่ที่พระเจ้าประทับอยู่และที่พระเจ้าจะสนทนาและที่คนของพระเจ้าจะมาพบพระองค์ที่นั่นนั้นก็ละเอียดถี่ถ้วนอย่างมากมายเลยทีเดียวนะครับตอนที่แล้วบทเรียนเราได้เรียนรู้ว่า พระเจ้าใส่ใจในสิ่งเล็กๆน้อยๆที่มนุษย์อาจจะมองข้าม รวมทั้งใส่ใจในชีวิตของเราทั้งหลายที่ดูเหมือนว่าจะมีสิ่งเล็กๆน้อยๆมากมายในชีวิตแม้แต่ตัวเราเองบางครั้งก็มองข้ามแต่พระเจ้าไม่เคยมองข้ามสิ่งเหล่านั้นพระเจ้าไม่เคยละเลยสิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านั้นเลยนะครับ และแน่นอนครับการที่พระเจ้าจะให้การก่อสร้างสำเร็จเป็นไปด้วยดีนั้นพระเจ้าต้องการบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถที่มีทักษะ ที่เป็นช่างฝีมือในหลากหลายสาขาหลากหลายวิชาชีพนำมาประกอบกันในด้านต่างๆเพื่อที่จะให้ความสำเร็จหรือผลงานออกมาครบถ้วนสมบูรณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นช่างฝีมือในการใช้ค้อนในการตีในการทุบช่างทอช่างหนัง ช่างงานไม้หรืองานเหล็กสิ่งเหล่านี้จะต้องใช้รายละเอียดต่างๆมากมายซึ่งวันนี้เราจะเห็นพระคำของพระเจ้าที่เราจะศึกษาด้วยกันเนี่ยนะครับพระเจ้าได้ให้รายละเอียดต่างๆแล้วก็มีการเรียกใช้คนที่เป็นช่างฝีมือในด้านต่างๆมาร่วมกันทำให้งานก่อสร้างพระพลาของพระเจ้านั้นสำเร็จออกมาได้เป็นไปตามที่พระองค์ทรงประสงค์และเป็นไปในทิศทางที่ถูกต้อง ไม่ใช่ว่างานทุกอย่างที่ต้องการฝีมือนั้นจะมาจากคนคนเดียวที่เก่งไปซะทุกๆอย่างรอบด้านคงเป็นไปไม่ได้นะครับมนุษย์เรามีข้อจำกัดอาจจะมีความชำนาญในด้านใดด้านหนึ่งเฉพาะทางเท่านั้นนั่นเป็นสิ่งที่ทำให้เราเห็นว่านอกเหนือจากการที่พระเจ้าใส่ใจความสามารถตะลันในชีวิตของเราแล้วพระเจ้าก็ใส่ใจในการที่เราจะนำความสามารถตะลันความรู้ทักษะทั้งหมดที่เรามีแต่ละคนที่มีแตกต่างกันให้มารวมกัน เพื่อที่จะช่วยให้พันธกิจของพระเจ้าขับเคลื่อนไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งเราไม่สามารถที่จะทำสิ่งใดๆด้วยลำพังคนเดียวให้สำเร็จและงดงามได้แน่นอนครับผู้นำอาจจะมีหนึ่งคนแต่ในทีมนั้นก็จะมีหลากหลายสาขาอาชีพหลากหลายทักษะที่จะมารวมกันโดยอยู่ภายใต้การนำของผู้นำคนใดคนหนึ่งที่จะไปทิศทางเดียวกัน คุณผู้ฟังครับพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะนำมาศึกษาร่วมกันในวันนี้ที่พูดถึงเรื่องราวของการที่พระเจ้าเรียกใช้ผู้คนที่มีทักษะมีของประทานที่แตกต่างกันนั้นอยู่ในพระธรรมของพระเจ้าจากพระธรรมอพยพนะครับบทที่ 26 ข้อ 1 ถึงข้อ 37 นะครับผมจะนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังด้วยกันครับพระธรรมอพยพบทที่ 26 ข้อ 1 จนถึงข้อที่ 37 มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ นอกจากนั้นเจ้าจงทำพลับพลาด้วยม่าน10 ผืน ทำด้วยผ้าป่านเนื้อดีและผ้าทอด้วยด้ายย้อมสีฟ้าสีม่วงสีแดงเข้ม กับให้มีภาพเครูปฝีมือช่างออกแบบไว้ ม่านผืนหนึ่งให้ยาว28 ศอกกว้าง4 ศอก ม่านทุกผืนให้เท่ากัน ม่าน5 ผืนให้เกี่ยวติดกันและอีก5 ผืนนั้นก็ให้เกี่ยวติดกันด้วย จงทำหูม่านด้วยด้ายสีฟ้าติดไว้ตามขอบม่านด้านนอกสุดชุดที่หนึ่งและตามขอบม่านด้านนอกสุดชุดที่สอง จงติดหูไว้เหมือนกัน ม่านผืนหนึ่ง ให้ทำหู50 หูและตามขอบม่านชุดที่สองให้ทำหู50 หูให้ตรงกัน จงทำขอทองคำ50 ขอสำหรับใช้เกี่ยวม่านเพื่อให้เป็นพลับพลาเดียวกัน จงทำม่านด้วยขนแพะ สำหรับเป็นเต็นท์คลุมพลับพลาชั้นนอกอีก11ผืน ม่านผืนหนึ่งให้ทำยาว30ศอกกว้าง4ศอก ทั้ง11ผืนให้เท่ากัน ม่าน5ผืนให้เกี่ยวติดกันต่างหาก และม่านอีก6ผืนให้เกี่ยวติดกันต่างหากเช่นกัน และม่านผืนที่6นั้น จงให้ห้อยซ้อนลงมาข้างหน้าเต็นท์ จงทำหู50หูติดกับขอบม่านด้านนอกสุดชุดหนึ่ง และหู50หูติดกับขอบม่านด้านนอกสุดชุดที่สอง แล้วทำขอทองสำริด50ขอ เกี่ยวขอเข้าที่หูเกี่ยวให้ติดเป็นเต็นท์หลังเดียวกัน ม่านเต็นท์ส่วนที่เกินอยู่คือชายม่านครึ่งหนึ่งที่เหลืออยู่นั้น จงให้ห้อยลงมาด้านหลังพลับพลา ส่วนม่านคลุมพลับพลาซึ่งยาวเกินไปข้างละ1ศอกนั้น ให้ห้อยลงมาข้างๆพลับพลา ทั้งข้างนี้และข้างโน้นสำหรับใช้กำบัง เครื่องดาดเต็นท์ข้างบน เจ้าจงทำด้วยหนังแกะตัวผู้ย้อมสีแดงชั้นหนึ่ง และคลุมด้วยหนังทาคัชอีกชั้นหนึ่ง ไม้กรอบสำหรับทำฝาพลับพลานั้นให้ใช้ไม้กระถินเทศตั้งตรงขึ้น ไม้กรอบนั้นให้ยาวแผ่นละ10ศอกกว้างศอกเศษ ให้มีเดือยกรอบละ2เดือย เดือยกรอบหนึ่งมีไม้ประกับติดกับเดือยอีกกรอบหนึ่ง ไม้กรอบพลับพลาทั้งหมดให้ทำอย่างนี้ เจ้าจงทำไม้กรอบพลับพลาดังนี้ ด้านใต้ให้ทำ20แผ่น จงทำฐานรองรับด้วยเงิน40ฐาน สำหรับไม้กรอบ20แผ่น ใต้ไม้กรอบแผ่นหนึ่ง ให้มีฐานรองรับแผ่นละ2ฐาน สำหรับสวมเดือย2อัน ด้านที่สองของพลับพลาข้างทิศเหนือนั้น ให้ใช้ไม้กรอบ20แผ่น และทำฐานเงินรองรับ40ฐาน ใต้กรอบให้ทำฐานแผ่นละ2ฐาน ส่วนด้านหลังทิศตะวันตกของพลับพลา ให้ทำไม้กรอบ6แผ่น และทำอีก2แผ่นสำหรับมุมพลับพลาด้านหลัง ไม้กรอบนั้นข้างล่างให้แยกกัน แต่ตอนบนยอดให้ติดกันที่ห่วงแรกทั้งสองแห่งให้กระทำดังนี้ก็จะทำให้เกิดมุมสองมุม คือรวมเป็นไม้กรอบ8แผ่นด้วยกัน และฐานเงิน16อัน ใต้กรอบไม้ให้มีฐานรองรับแผ่นละ2ฐาน เจ้าจงทำกลอนด้วยไม้กระถินเทศ5อัน สำหรับไม้กรอบฝาพลับพลาด้านที่หนึ่ง และกลอนอีก5อันสำหรับขัดไม้กรอบฝาพลับพลาอีกด้านหนึ่ง และกลอนอีก5อัน สำหรับขัดไม้กรอบฝาพลับพลาด้านหลัง คือด้านตะวันตก กลอนตัวกลาง คืออยู่ตอนกลางของไม้กรอบสำหรับขัดฝาร้อยให้ติดกัน จงหุ้มไม้กรอบเหล่านั้นด้วยทองคำและทำห่วงไม้กรอบด้วยทองคำสำหรับร้อยกลอน และกลอนนั้นให้หุ้มด้วยทองคำ พลับพลานั้นเจ้าจงจัดตั้งไว้ตามแบบอย่างที่เราได้แจ้งแก่เจ้าแล้วที่บนภูเขา จงทำม่านผืนหนึ่ง ทอด้วยด้ายสีฟ้าสีม่วงสีแดงเข้ม และด้วยผ้าป่านเนื้อดี ให้มีภาพเครูบฝีมือช่างออกแบบไว้ ม่านนั้นให้แขวนไว้ด้วยขอทองคำ ที่เสาไม้กระถินเทศ4เสาที่หุ้มด้วยทองคำและซึ่งตั้งอยู่บนฐานเงิน4อัน ม่านนั้นให้เขาแขวนไว้กับขอสำหรับเกี่ยวม่าน แล้วเอาหีบพระโอวาทเข้ามาไว้ข้างในภายในม่านและม่านนั้นจะเป็นที่แบ่งพลับพลา ระหว่างวิสุทธิสถานกับอภิสุทธิสถาน พระที่นั่งกรุณานั้นให้ตั้งไว้บนหีบพระโอวาทในอภิสุทธิสถาน จงตั้งโต๊ะไว้ข้างนอกม่าน และจงตั้งคันประทีปไว้ด้านใต้ในพลับพลาตรงข้ามกับโต๊ะ เจ้าจงตั้งโต๊ะไว้ทางด้านเหนือ เจ้าจงทำบังตาที่ประตูเต็นท์นั้นด้วยด้ายสีฟ้าสีม่วงสีแดงเข้มและด้วยผ้าป่านเนื้อดี ประกอบด้วยฝีมือช่างด้ายสี จงทำเสา5ต้นด้วยไม้กระถินเทศสำหรับติดบังตาที่ประตู แล้วหุ้มเสานั้นด้วยทองคำ ขอแขวนเสา จงทำด้วยทองคำแล้วหล่อฐานทองสำริด5ฐานสำหรับรองรับเสานั้น คุณผู้ฟังครับในพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราได้อ่านผ่านไป เราเห็นว่าการสร้างพลับพลาของพระเจ้านั้น ได้มีการรวบรวมและต้องการทักษะ จากหลายวิชาชีพหลายสาขาที่จะเข้ามาร่วมกันในการสร้างพลับพลาให้สำเร็จ ซึ่งในพระคำของพระเจ้านั้นได้พูดถึงผู้เชี่ยวชาญ ผู้ที่ทำงานด้านงานปัก ผู้ที่เป็นช่างทองช่างทอและช่างฟอกหนังรวมถึงช่างไม้นะครับ ซึ่ง นับว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่พระเจ้าได้ทรง เรียกใช้ทักษะ ในงานด้านฝีมือของพวกเราทั้งหลาย ให้เข้าส่วนมีส่วนร่วมในพันธกิจของพระเจ้า สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เตือนใจคนอิสราเอลว่า ไม่ใช่ มีแต่เพียงปุโรหิตเท่านั้น ที่ทรงคุณค่าในงานรับใช้พระเจ้า แต่ตรงกันข้ามพระเจ้า ได้ต้องการให้ทุกคนนั้นที่สามารถเป็นส่วนสำคัญในการรับใช้ รวมถึงพวกเราทั้งหลายในยุคปัจจุบันนี้ด้วย เราก็มักจะยังคงจัดลำดับความสำคัญของอาชีพและทักษะต่างๆอยู่เสมอ ซึ่งเหตุการณ์หนึ่งที่เราควรจะระลึกอยู่เสมอนั้นก็คือผู้ที่ได้รับการเติมเต็มด้วยพระวิญญาณที่ถูกกล่าวถึงเป็นคนแรกในพระคัมภีร์ก็คือเบซาเลนนั้นท่านเป็นช่างฝีมือที่ชำนาญ ที่บันทึกไว้ในพระธรรมอพยพบทที่31ข้อ1ถึงข้อ5นะครับ คุณผู้ฟังครับแล้วเราทั้งหลายทุกคนที่มีทักษะในงานเชิงปฏิบัติ ก็ได้รับการหนุนใจได้รับการเชิญชวนที่จะอุทิศถวายความชำนิชำนาญต่างๆของเรานั้นให้กับพระเจ้า อะไรที่เราทำได้ก็ทำเพื่อพระเจ้า ไม่ว่าจะเป็นการอบขนม ช่างเย็บปักถักร้อยช่างเชื่อมช่างเครื่องช่างทาสี ศิลปินในงานปั้นงานปูน คนที่เก่งในด้านปลูกต้นไม้ทำสวนเราก็สามารถใช้ความสามารถนั้นเพื่อเพิ่มความสวยงาม สร้างความสะดวกสบายในโลกของพระเจ้า ในวันนี้ได้ ในพระธรรมโคโลสีบทที่3ข้อ23ได้บันทึกไว้ว่า ไม่ว่าท่านจะทำสิ่งใด ก็จงทำด้วยความเต็มใจ เหมือนกระทำถวายองค์พระผู้เป็นเจ้า ไม่ใช่เหมือนกระทำแก่มนุษย์ ขอบคุณพระเจ้านะครับดังนั้นเรามีสิ่งใดที่เป็นพรที่เป็นของประทานในชีวิตถวายสิ่งเหล่านั้นให้กับพระเจ้าได้เป็นการรับใช้พระเจ้าเป็นการถวายเกียรติแด่พระเจ้าในทุกๆสิ่งที่เรากระทำพระเจ้ามีของประทานให้กับชีวิตของเราเพื่อที่จะนำของประทานนั้นมาเสริมสร้างพระกายของพระเจ้าซึ่งกันและกันตลอดไปนะครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับมาถึงช่วงนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าปกป้องคุ้มครองอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกๆท่านจนกว่าเราจะกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ
หากโลกนี้ไม่มีพระเจ้า โลกของเราเกิดขึ้นอย่างไร
ค้นหาความจริงทุกสิ่งตอบได้ ถ้า วางใจอ่านพระคัมภีร์
โอ้ มนุษย์นี้แปลกยิ่งนัก เรื่องความรักเกิดขึ้นอย่างไร
ค้นหาความจริง รักเกิดที่ใจ เป็น สายใยรักที่ผูกพัน พระพรแห่งความรักประจักษ์รักนี้ยิ่งใหญ่
จากสุดโลกฟ้าไกลให้เราคู่กัน
อยากให้เธอร่วมเรียนคู่เขียนเติมใจสร้างฝัน
สองเรานั้นรักกันเรื่อยไป ฝากรักนี้ไว้กับพระเจ้า ฟ้าคู่ดาวรักเธอไม่คลาย
ค้นหาความจริง ยิ่งต้องคู่ชายส่งลิขิตไว้คู่กัน พระพรแห่งความรักประจักษ์รักนี้ยิ่งใหญ่
จากสุดโล ฟ้าไกลให้เราคู่กัน
อยากให้เธอร่วมเรียนคู่เคียงเติมใจสร้างฝัน
สองเรานั้นรักกันเรื่อยไป ฝากรักนี้ไว้กับพระเจ้า ฟ้าคู่ดาวรักเราไม่คลาย
ค้นหาความจริง ยิ่งต้องคู่ชายส่งลิขิตไว้คู่กัน ค้นหาความจริง ยิ่งต้องคู่ชายส่งลิขิตไว้คู่กัน